ก็ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไป รู้จักกับพี่ของผมเองนะครับ ซึ่ง แกบอกว่าซึ่งแกบอกว่าแกเรียกว่ายังไง แกเลิกงานตอนห้าโมงนะฮะแล้วแกจะพาไปเดินเล่น ผมก็จะไปหาแกนี่แหละ ก็ไปทำคลิปกับแกด้วยแหละ แต่ว่าทำคลิปขำๆมันไม่มีคอนเทนต์ลงเนาะ เดี๋ยวเราขับรถไปกันเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้น้ำมันก็ บอกเลยนะครับว่าใกล้หมดแล้วนะครับก็จะไปเติมน้ำมันอยู่ ปั๊ม วารินนะปั๊มแถววารินนั่นแหละครับก็ พอเติมเสร็จก็จะได้แบบไปยาวๆเนาะ คือมันไม่ได้ไกลมากหรอกครับบ้านพี่ผมเนี่ย แต่คือ น้ำมันจะหมดครับ <laughs> น้ำมันจะหมดแค่นั้นเลยเนาะ เราก็ไม่ไม่ขับเร็วก็วันนี้คือเวลามันอีกตั้งนานนะเนาะกว่าจะแบบ พี่จะเลิกงานก็นั่นแหละครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คือผมก็แบบ เออช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะ คนเขาก็จะแบบนิยมเผาอะไรอะ เผาทุ่งไร่ทุ่งนากันนั่นแหละครับทุกคนคือพอเผาไปมากๆแล้วคือมันแบบ อากาศมันร้อนควันมันเยอะดินถามว่าเผาแล้วมันดินมันดีไหมมันก็ไม่ดีครับ คือเอาง่ายคือคนเผาก็คือ เขา มักง่ายครับ แต่จะไปว่าทุกคนก็ไม่ได้หรอกครับคือมันแล้วแต่คนจริงๆนะฮะคืออันไหนประหยัดต้นทุนอันไหนที่มันแบบ อ่ามันประหยัดเวลาเขาอ่ะเขาก็ทำหมดนะคือแถบแถวนี้คือแม่งเผากันหมดเลยเว้ยทุกคน คือถ้าแบบไอ้เชี่ยแม่งออกตัดหน้ากูเฉย โอ้โห ก็เรื่อยๆนะขับรถไปบ่นไปนะกับสภาพแวดล้อมปัจจุบันคืออากาศก็ร้อนอยู่แล้วเนาะตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วนะฮะก็เรียกว่าก็ก็เย็นขึ้นมาอยู่นะ วันนี้มันครึ้มเนาะแถวบ้านผมมันครึ้มน่ะแล้วแบบ มันเลยแบบว่า มันไม่ร้อนมากอะ แต่ว่าพอตกเย็นมาดันแบบ สว่างเลยสว่างเชียว แบบว่าอ่านี่ก็เผาอีกแล้วนะ เผาอยู่ทุกวันอะจริงๆผมขับไปนั่นไปนี่คือก็เห็นทุกทุกวันอะตอนเนี้ย ถามว่าผมชอบไหมผมไม่ชอบเลย อะไรแบบนี้คือแบบ คือมันมีวิธีแก้นะครับแก้ที่ดีกว่านี้แต่ว่าก็เข้าใจนะว่า เออบางคนเขาแบบว่าไม่ได้มีเงินอะไรแบบนี้ก็ นั่นแหละครับ คือไอ้เราก็บ่นๆไปอย่างเดียวนั่นแหละ โอ้รถมารถมา ครับก็ ชิวๆฮะขับไปเรื่อยๆนะ เอาร้อยหนึ่งครับ ทำไมบินไม่ออก อ่านี่กา เดี๋ยวไป แวะเซเว่นนะฮะไม่ต้องรีบเลยนะ ใช้เวลาแบบ ช้าๆ slow life กัน พี่ลูกพี่ก็ไปก่อนก็ได้ครับลูกพี่ ผมขับช้าจะตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
One hour later.
ใช่
อ่ะลองลองเบิ่ง
โอ้โห
ลองก่อน
สปอร์ตลาติก้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกัน เปิดมาก็สองพันรอบ อุ้ยอุ้ย พาด โอ้ ทันทันละ โอเค เอาเอา คัดตามจัดอะ
แม่
มันอันนั้นตามมา โอเค
อ๋อไม่ไฟสูงไฟไฟแบบ หน้าไฟ ไป มันโอกดมันโอกดนี่
โอ้ ไปไปกันเลยเข็นไป <laughs> ไปไปไป
เอาสแกนขั้นนี้มาใส่อวกาศ <laughs> อวกาศสอด
อ่ะรีมูนเคยเคยเคย
ไป
อ่ะลองลองเปิดกัน กดกดกดเทื่อนึงแล้วก็หมุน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 
มุนไปใส่ขวา
หมุนไปทางขวามือ หมุนไปอีก
อ๋อ
เนี่ย <laughs>
ไป
ไป
ในโค้งตีโค้งไหนอยู่
ตีตีได้แต่ว่ามันแบบ ข่อยบ่เซียนเท่าใดเด้อ มีรถมาบ่
ขั้นนี้ละแจ๋ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเลย
โอเคโอเค เฮ้ยน้ำ โอ้ โอ้ เต็มพื้นเต็มพื้นเต็มพื้นอยู่เต็มพื้นอยู่ ฮ้อนฮ้อนแบบ ร้อนอะ
ฮะ
ร้อนอะร้อนนะเนี่ย โอเค กล้องร้อน มันในนี่ แล้วทำไมถึงคิดจะคิดซื้อคันนี้
พี่ชอบทรงมันอยู่แล้ว
<laughs> เราไม่ มาดูทรงรถคิดว่าคิดว่าทรงมันหน้าเหมือนนะ
งูงูเห่า
<laughs> ในความคิดผม ปะทู
เดี๋ยวไปใส่วิงตรงนี้อยู่วิงแล้วมันจะ
อืม นี่
เคยวิ่งไหมไหม
แล้ว เคยเคยเคยเห็นอยู่
นั่นแหละ
แล้วคือพอเขาทำแบบไฟมาแบบเนี้ย อารมณ์แบบหนึ่งคือเหมือน อาร์ วัน มันจะเป็นแบบเหมือน อาร์ วัน แล้วเป็นไงครับขับมาอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ ขับไปทำงานแล้วนี่เฉยๆ
เอาขับไปทำงานแล้วพี่ก็เข้าโค้งอะไรได้แล้วนี่
เข้าโค้งพี่ยังผ่อนอยู่เลยเข้าไปเกียร์สองเกียร์สามนี่ค่อยโค้ง ไม่ใช่ยังโค้งแบบ ผู้วันนั้นบอกรถอะไรเนี่ยขี่แล้วพี่กำลังออกไฟแดงก็ขี่ปุ้งแล้วแบบเวลาก็
อันนั้น อ๋อ
นอนโค้งไปเลย
อันนี้เป็นสองวาล์ว
ใช่
ก็เห็นเขาบ่นๆอยู่ว่ามันมีปัญหาแต่ อันนี้ไม่รู้
โอ้ยจุกจิกเยอะ พี่
<laughs> เอา
ขับมาพี่ยังรู้เลย
เอา
ขับตั้งกี่โลละ
สองหมื่นโลแล้ว
ป๊าดสองหมื่น
ที่สองหมื่นไม่ใช่อะไรขับขับออกทริปด้วยปีหนึ่งแล้ว
ไปไหนแล้วแบบ คราวนี้ไปไกลสุดกิโล
ปัจจุบันที่ไปไกลสุดก็ อะไรล่ะ นั่นเลย บุรีรัมย์ ไปไกลสุดบุรีรัมย์ของ
จะเหนื่อยเว้ย
เหนื่อยเหนื่อยอยู่ตอนนั้นฝนตกด้วย ผ่าพายุมา แต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุก
สนุก
มันได้แบบบรรยากาศดีมากเลยนะขากลับมาปุ๊บ หลงทาง ก็อันนี้ถามว่าอัตรา เร่งมันเป็นยังไงคือ ต้นมันจะพุ่งมากแต่กลางปลายมามันจะแบบ
ใช่ มันจะไหลยาก
อ่าแล้วทีนี้คือ
ช่วงประมาณร้อยใช่ไหมร้อยสิบ ลองบิดถึงที่อ่ะ
ผมยังไม่ไปถึงขับแค่เจ็ดสิบเก้าถึงสุดก็เจ็ดสิบเก้าแล้วทีเนี้ย
ร้อยสิบร้อยสามสิบอยู่
ผมก็หันไปมองพี่กูหายไปไหนแล้ว จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับเป็นรถที่ ดีคันหนึ่ง
<laughs> กัดฟันพูดเป็นรถที่ดีมากๆเลย
เป็นรถที่ดี
ในราคาที่เหมาะสม
เป็นเป็นรถที่ดีนะครับแล้วก็
<laughs> ดีมากๆเลย
ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับผมมือใหม่นะผมไม่เหมาะเลย รถอะไรก็ไม่รู้คลัตช์ต่ำแบบ เนี่ย
เจ้าของเก่าเจ้าของเก่าปรับ
เจ้าของก็ปรับนะ
ใช่
อันนี้ถ้าถ้าปรับถ้ามีโอกาสไปปรับก็ปรับขึ้นใหม่ขึ้นนี่
จะจะไปใส่น้ำมันเบรกเปลี่ยน
สักกันกับ
น้ำมันเครื่อง ไปกลับ
<laughs> มืดแบบนี้น่าจะเห็นแต่ไฟรถพี่
ฮะ
<laughs> มืดแบบนี้น่าจะเห็นแต่ไฟรถพี่ ตกใจเบิด ไม่รู้พี่แกรีบไปไหนฮะ ขับเร็วจัด คือพี่แกแบบรีบรีบจัดจริงๆอะ แล้วบางง่ายแล้วกัน แล้วแบบ รถมันแบบถามว่ามันขับง่ายไหมคือผมพูดตรงๆว่ามันก็ขับง่ายนะ มันไม่ได้ขับยากอะไรเบอร์นั้น คือคลัตช์มันแค่ต่ำไปนะถ้าแล้วแบบคลัตช์ต่ำๆอ่ะถามว่ามันได้เปรียบไหมถ้าเกิดว่าขับในเมืองคือ ก็พูดจริงๆนะมันมันก็ได้เปรียบนะ อ่า อ่า <laughs> น่าจะ อาร์ เจ็ด นะเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะ อาร์ เจ็ด นะแต่เสียงท่อแบบลั่นมาก แล้วคือมันขับง่ายไหมสำหรับในเมืองถ้าเกิดว่าต้องขับแบบปล่อยๆคลัตช์บ่อยๆอ่ะคือ มันไม่เหนื่อยเว้ยทุกคนเพราะว่าคลัตช์มันต่ำเราปล่อยนิดเดียวรถมันไหลแล้วแต่คือ คือคลัตช์มันสั้นด้วยแหละนะ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เกียร์หนึ่งนะ คือ ถ้าผมไม่บิดช่วยคือมัน คือถ้าผมไม่บิดช่วยจริงๆนะทุกคนมันไม่ออกจริงๆนะ อันนี้ไม่ขับเร็วเนาะ คือแบบ feeling มันอ่ะมันค่อยๆไปไปทุกคนถามว่ารอบต้นมันแบบจัดจ้านไหมคือแบบ ผมคิดว่ามันแบบจัดจ้านไปอยู่นะ ราคาพอดีโอ้ เหลือเชื่อนะฮะ คือแบบ feeling มันแบบ มันต่างแบบรถแบบตระกูลสามร้อย ซี บี อาร์ สามร้อยหรือ อ่าพวกตัวแบบว่าร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้เยอะมาก สิ่งหนึ่งที่แบบ ผมคิดว่ามันแบบ มันเป็นนะก็คือ feeling แบบว่ามันหมอบแบบคือผมไม่เคยขี่รถหมอบขนาดนี้หรอกครับคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะก่อน ยิ่งโค้งแบบนี้คือเราเราเราอย่าเพิ่งไปนะ ลอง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 ทำเล็บแมทดูนะ เราไม่เห็นอะไรเลย ทำไมไฟดับเลย เอ้า ไฟดับเกิดอะไร อุ้ยไฟมองไม่เห็นอะไรเลยพี่ อย่าอย่า เนี่ยกูบิดใส่แม่งเลยโอเค อู้อู้ อ่ะ
ขับสนุกไหม
เหนื่อย ขับสนุกอยู่แต่แบบเหนื่อยแล้วแบบโช้คลองโช้คเมื่อกี้ firm แล้วไอ้ที่บิดเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหมาไล่ <laughs> ท่อท่อดังก็งี้แหละเจอกันพี่เจอกันเจอกัน
ได้
บ๊ายบาย